สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อ Love Story นะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องราวความรักของใครเอ่ย มีไพ่สองกองสองสำรับนะคะ ไม่ได้ให้เลือก แต่จะเอามาแทน แทนตัวคุณกับตัวเขานะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งคุณแล้วกัน ฝั่งคุณจะใช้สำรับนี้นะคะ ส่วนฝั่งเขาไพ่แทนตัวเขาจะเป็นสำรับนี้ โอเค มาเริ่มดูกันเลยนะ ขอดูแป๊บหนึ่ง หยิบไพ่แป๊บหนึ่ง ขอดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อยนะ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาตอนเนี้ยมันเป็นยังไง รูปแบบไหน Playfulness New Love อือฮึ Religious Factor Palm Tree Hammer เอ่อ ผู้อ่านว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้เนี่ย ค่อนข้างสดใสนะ ค่อนข้างสดใส ค่อนข้างที่จะเป็นอารมณ์แบบ ไม่ค่อยดราม่าสักเท่าไหร่นะคะ ไม่มีเรื่องดราม่า เป็นความรักแบบ อืม เหมือนแรกรักน้ำต้มผักก็ว่าหวานอะไรประมาณนั้นน่ะ คือบางคนก็อาจจะเป็นแบบความสัมพันธ์ใหม่ๆ เป็นคนใหม่ๆเลยนะคะ ที่แบบเข้ามาคบหากัน แล้วก็กำลังแบบอยู่ในในช่วง in love นะคะ ช่วงที่แบบมีความสุข แล้วก็กำลังพัฒนาความสัมพันธ์เหมือนกำลังเรียนรู้ดูใจกัน อาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ต้อง ปรับเปลี่ยนหรือปรับจูนให้เข้ากัน คุณสองคนมีความแตกต่างกัน บางคนดีลอยู่กับชาวต่างชาตินะคะ ดีลอยู่กับชาวต่างชาติต่างศาสนา หรือว่าต่างวัฒนธรรม หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อสภาพแวดล้อมจากครอบครัวที่แตกต่างกัน การเติบโตมาจากต่างที่ต่างถิ่น มีความต่างกันมากๆ ทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อืม มันก็เหมือนกับว่าอยู่ในช่วงเรียนรู้กันแล้วก็ อาจจะมีบางอย่างที่ไม่เข้ากัน ก็ต้อง ก็ต้อง ปรับตัวหรือว่า ต้องค่อยๆแก้ไขกันไป อืม และความรักความสัมพันธ์มันเหมือนกำลังค่อยๆเบ่งบาน ค่อยๆเติบโตขึ้น ค่อยๆเติบโตขึ้น เอาจริงๆอ่ะ ก็ ก็รู้สึกถึงคนเก่าที่กลับมาคุยกันใหม่เหมือนกันนะ กลับมาเป็นรักใหม่ แต่กับคนเดิมอ่ะ คนที่เคยคบหากัน เคยคุยกัน คนคุยเก่า คนรักเก่า แฟนเก่า ก็ ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วเหมือนกลับมา มาเคลียร์ มา มาแก้ไขปัญหา กลับมาเป็นความรักใหม่ของกันและกันอะไรแบบนี้ ก็ได้ ขอเปิดไพ่ให้หมดก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ โอเค วันนี้ใช้ไพ่แค่นี้ก็รู้เรื่องแล้วนะเนี่ย รู้เรื่องหมดแล้ว อุ๊ย ขอโทษนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะนะ คืออย่างนี้ในตอนแรกเนี่ย มันเหมือนกับว่า เขาอะ ไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ค่อยมั่นใจว่า จะคบหากับคุณได้แบบ ไปตลอดรอดฝั่งไหม ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันจะดีไหม มันจะใช่จริงๆหรือเปล่า จะคบกันได้หรือเปล่า อย่างที่บอกว่าคุณสองคนอาจจะมีอะไรที่แตกต่างกันมากๆ แล้วมันอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของของความสัมพันธ์ในเรื่องของการที่จะคบหากันอะไรอย่างเงี้ยในระยะยาวก็ได้ เขาก็เลยมีความมีความกังวลนะคะ ทางฝั่งเขาอะ แล้วมันเหมือนกับว่าคุณเนี่ยเป็นฝ่ายที่ทำงานหนักในความสัมพันธ์ ในช่วงแรกๆ คุณเป็นคนที่ทุ่มเทมากกว่าเขา คุณให้แบบ เต็มสิบอะ ในระหว่างที่ในขณะที่เขาอะยังแบบ ห้าสิบห้าสิบอยู่เลยอะแบบ ยังไม่แน่ใจอะไรเลย แต่คุณคุณคือเหมือนเป็นเป็นคนแบกอะเป็นตัวแบก แบกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์เนี่ยให้มันแบบ ให้มันเป็นไปให้ได้ อืม คุณเองเนี่ยไม่ได้หมายไม่ได้แบบว่า มั่นใจอะไรขนาดนั้นหรอกนะ คุณก็มีความกลัวเหมือนกัน เพราะว่า เพราะว่า ด้วยความที่ เขาอาจจะแบบไม่ได้ให้ความร่วมมือกับคุณมากพอในในตอนแรก มันเหมือนกับคุณเป็นฝ่ายที่ พยายามอยู่คนเดียวอะ แล้วเขาก็แบบ กักกักอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณเหมือนใจดีสู้เสือ คุณก็ยังพยายามอยู่ คุณพยายามที่จะ สร้างความสัมพันธ์ ค่อยๆรดน้ำพรวนดินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ความรักมันค่อยๆเติบโตเจริญงอกงาม เขาอะมันเหมือนคนแบบเป็นไบโพล่า <laughs> ทางฝั่งเขาอะ คือด้วยความที่เขากังวล เขากลัว เขาคิดมาก ขอดูหน่อยนะว่า เขากลัวอะไรนักหนา เขาคิดมากอะไรนักหนา บางคน เขาอะ เขาอาจจะมี มี choice หรือว่า มีอีกคนหนึ่งอยู่ แต่เขาก็ ก็สนใจคุณ เขาก็ชอบคุณ ในตอนแรกอะมันเหมือนกับว่า คุณกับเขาอาจจะเป็นแค่คนคุยกันอะไรอย่างนี้นะคะ ยังไม่ได้แบบคบหากันจริงจังไง เขาก็อาจจะคุยกับคนอื่นด้วย แต่เขาก็สนใจคุณมากๆ ก็มีความรู้สึกสนใจคุณมากๆ รู้สึกแบบ ถูกใจอะ รู้สึกตื่นเต้นกับคุณ มี passion กับคุณ แต่ก็ยัง แต่ แต่ด้วยความที่คุณกับเขาแตกต่างกัน แต่จะบอกว่าความแตกต่างเนี่ย มันไม่ได้เป็นข้อเสียอย่างเดียวนะ บางทีความแตกต่างกันมากๆอ่ะ มันเหมือน เป็น มันเหมือนแม่เหล็กอะค่ะ ขั้วบวกกับขั้วลบอะ แล้วมันดึงดูดเข้าหากัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยมีความตื่นเต้น มีความรู้สึกแบบ เออ อยากจะ อยากจะศึกษา อยากจะเรียนรู้กับคุณให้มากขึ้นน่ะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เขาอาจอีกช้อยหนึ่งของเขาอะ ตัวเลือกอื่นของเขาอะ มันอาจจะแบบง่ายกว่านี้ ง่ายกว่านี้หมายความว่า คือถ้าเขาจะคบกับอีกคนนึงอะ อาจจะแบบว่า ง่ายกว่าที่จะคบกับคุณ นึกออกปะ เช่น แบ็กกราวด์ของเขาอาจจะใกล้เคียงกัน หรือว่าเขาอาจจะอยู่ใกล้กัน มีแนวโน้มในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปไปได้ ได้ดีกว่า กับคุณ แต่กับคุณน่ะ มันเหมือนกับมีความแตกต่าง มีความห่างไกล บางคนมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วเขารู้สึกว่า ถ้าจะสานสัมพันธ์กับคุณเนี่ย มันยาก มันลำบาก มันมีอุปสรรค แต่ก็นั่นแหละ อีกใจหนึ่งอะ เรื่องเนี้ยมันก็เป็นแรงดึงดูดเขาเหมือนกัน แต่บางครั้งเขาก็ คือบางครั้งเขาก็มีความฮึกเหิม แต่บางครั้งเขาก็รู้สึกว่า เอ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอวะอะไรแบบเนี้ย มันจะเป็นแบบเหมือนสองอารมณ์อะ สองโหมดเหมือนไบโพล่าแล้วเขาก็กลัวว่า ถ้าวันหนึ่งอะ มันไปไม่รอดอะ มันล้มเหลวอะ เขาจะต้องจบความสัมพันธ์นี้เขาจะต้อง เจ็บปวดเขาจะต้องเสียใจ วันหนึ่งที่ไม่เขาก็คุณอาจจะแบบเป็นฝ่ายที่เหนื่อยแล้วก็ ยอมยอมแพ้เราไม่ไปต่อล่ะ อาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้ที่เป็นคนปล่อยมือเป็นคนหันหลังเดินจากไปอ่ะแล้ววันนั้นอ่ะ เขาก็จะต้องเสียใจ เขาก็จะต้องเสียใจอืม ทีนี้ ตัวคุณน่ะ แสดงถึงความหนักแน่นชัดเจนให้เขารับรู้ได้ คุณใช้การกระทำ แล้วก็ความหนักแน่น ของคุณ ถึงแม้ว่าในใจคุณเนี่ย จะมีความกลัวมีความกังวลอยู่ลึกๆไม่ใช่ว่าคุณมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณก็ไม่ได้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แต่ว่า <laughs> แต่ว่า สิ่งที่คุณแสดงออกให้เขาเห็นน่ะคือคุณแสดงออกถึงความมั่นใจ แสดงออกถึงความหนักแน่นเหมือนคุณเหมือนคุณจะ บอกเขาว่าแบบ คุณตัดสินใจแล้วคุณเลือกแล้ว เชื่อคุณสิ คุณบอกให้เขาเชื่อคุณว่า เราจะต้องผ่านมันไปได้ เราจะต้องรักกันแล้วก็คบหากัน อยู่กันไปยาวๆ อยู่กันไปจนแก่เฒ่ามีลูกมีหลาน เป็นความรักที่มั่นคงได้ เราต้องทำได้ ส่วนเขาอ่ะ เขาก็เริ่มแบบ ก็เริ่มเชื่อก็เริ่มเชื่อคุณนะเริ่มคล้อยตามคุณเหมือนกันนะ แล้วสุดท้ายเขาจะจะเอาชนะความกลัว ของเขาได้ แล้วก็ตัดสินใจที่จะร่วมหัวจมท้ายไปกับคุณ อืม ก็ สรุปก็ happy ending นะ <laughs> สรุปก็ happy ending อยู่นะ อืม แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยมันอาจจะแบบขรุขระหน่อยนะคะ มันก็จะมีช่วงอารมณ์หวานชื่น แต่พอสักพักหนึ่งก็อย่างที่บอกไบโพล่านะคะ ขึ้นขึ้นลงลง ช่วงช่วงที่ดี อารมณ์ดีก็ โอ้ยความรักคุณเนี่ยก็จะแบบสดใสซาบซ่า ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำ แต่พอเขาอีกโหมดหนึ่งกลับมา ความกังวลความกลัวกลับมาอะไรเงี้ย เขาอาจจะมีแบบนิ่งหรือว่าเงียบหายไปแบบ โดยไม่ทราบสาเหตุอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ เป็นอาการแบบของคนกลัวแล้วแบบ เหมือนเหมือน เช่นคุณกับเขาแบบคบหากันอยู่ดีๆ คุยกันมาอยู่ดีๆ รักกันหวานชื่น อยู่ๆมาวันหนึ่งเขาก็เงียบไป หายไปไม่ติดต่อ ไม่อะไร อาจจะหายไปแบบวันสองวันสามวันอะไรอย่างเงี้ย บางคนหายเป็นอาทิตย์ เป็นช่วงที่เขารู้สึกว่า เอ้ยมันดีเกินไปหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย มันดีเกินไปหรือเปล่า แล้วเหมือนแบบเหมือนจะต้องแบบ กักกักตัวเองเอาไว้ก่อนอะ เขากลัวความรู้สึกของตัวเองที่มันจะแบบ พุ่งเกินไป เขากลัวว่าถ้าเขารักคุณไปมากกว่านี้แล้ว แล้วไอ้สิ่งที่เขากลัวมันเกิดขึ้น เกิดวันหนึ่งคุณหรือเขา รู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วอ่ะ มันต้องจบอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเจ็บปวดอ่ะ เขาจะเสียใจอ่ะ เขาก็เลยต้องเหมือนแบบคอย คอยเขาเรียกว่าคอยกดอารมณ์ตัวเองอยู่ตลอด พอ พอช่วงที่รักกันมากๆอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกดีมากๆ เขาจะต้องแบบ พอเขารู้ตัวเขาจะแบบกด กดอารมณ์ตัวเองด้วยการแบบว่าอาจจะเงียบหายไป อาจจะนิ่งไป หรืออยู่ๆก็แบบทำเหมือนเมินคุณอะไรแบบเนี้ย ลองสังเกตดูนะ ถ้าเขามีอาการแบบเนี้ย ให้รู้ไว้เลยว่าแบบ เป็นโหมด เขาเรียกว่าโหมด โหมด โหมดปกป้องตัวเองอะ ด้วยความกลัว ด้วยความบ้าบอของเขาเอง ไบโพล่า แล้ววันดีคืนดีก็อ่ะกลับมาอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย กลับมา กลับมาทำตัวดี กลับมาคุยกันเหมือนเดิม กลับมาสานต่อ แล้วอยู่ๆก็จะ จะเป็นแบบนี้อีก ก็หายไปอีก อืม จะไปไปมามาแบบเนี้ย อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ถ้าเกิดเขาหายไปหรือว่า เอ่อ เงียบหาย ไลน์ไม่ตอบ ติดต่อไม่ได้ ก็ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ก็ให้รู้ว่าเขาอาจจะอยู่ในโหมดปกป้องตัวเองอยู่ <laughs> เดี๋ยวสักพัก สักพักคิดได้ สักพักก็จะแบบอ่ะติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่จริงๆเขาก็ไม่เชิงว่า บางคนนะ ไม่ไม่ไม่เชิงว่าแบบ ติดต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ อาจจะไม่ติดต่อคุณมาก่อน ถ้าคุณทักไปอะไรเงี้ยอ่ะก็อาจจะตอบ แต่อาจจะแบบพยายามที่จะตอบน้อยๆ ทำเหมือนไม่สนใจ ทำเหมือนไม่ใส่ใจอะไรแบบเนี้ย เพื่อเป็นการปกป้องตัวเองอะ เหมือนหลอกตัวเองว่าฉันไม่ได้สนใจเขาหรอก ฉันไม่ได้รักเขาขนาดนั้นหรอก อะไรอย่างนี้ แต่วันหนึ่งอะ ความรู้สึกคิดถึงอะไรอย่างนี้นะคะ มันจะเกิดขึ้น พอพอทำไปได้สักพักหนึ่ง พอคิดถึงมากๆ เดี๋ยวเขาก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม กลับมาน่ารัก กลับมาเป็น คนรักที่ดี กลับมาเป็นคนคุยที่น่ารักที่สดใส กลับมามี passion เหมือนเดิม แล้วพอ มี passion มากๆ หรือว่าอารมณ์มันพุ่งขึ้นมากๆ รู้สึกดีมากๆ ก็จะเริ่มกดความรู้สึกตัวเองอีกแล้ว คุณจะเจอเรื่องราวแบบเนี้ยอยู่เรื่อยๆ จนกว่า จนกว่าเขาจะแบบมั่นใจ คุณ คุณจะต้องทำให้เขารู้สึกมั่นใจให้ได้ คุณต้องแสดงความ หนักแน่น มั่นคง ให้เขาเห็นให้ได้ จนเขาเชื่อ เขา เขาเชื่อมั่นในตัวคุณมากพอ เขาถึงจะแบบ เอาชนะความกลัวในใจของเขาได้ โอเค นั่นแหละนะคะ วัน วันนั้นคุณกับเขาก็จะได้แบบ เออ ลงเอย มีความสุขสักที ไม่ต้องแบบ อีหยังว้ากับโรคไบโพล่าของเขา ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีเร็วๆนะคะ อ่ะ วันนี้ก็ขอจบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ